ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็พบกับผมนะครับ Oneneungchannel นะครับ แล้ววันนี้เราจะมาเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่างเลนส์ที่มียี่ห้อนะครับ อย่าง aukey นะครับ กับเลนส์ที่ไม่มียี่ห้อนะครับ ซึ่งทางซ้ายนะครับจะเป็นของที่มียี่ห้อนะครับ ที่ผมมีจำหน่ายอยู่ตอนนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปกดติดตามที่เพจ แล้วก็สามารถสั่งซื้อได้ด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเปรียบเทียบกันให้ดูชัดๆนะครับว่ามันต่างกันยังไงทำไมเจ้าตัว aukey นี้มันถึงแพงกว่าเจ้าตัวธรรมดาแบบนี้นะครับ ตัวธรรมดานะครับก็จะไม่ได้มียี่ห้ออะไร มีแค่เขียนคำว่าเลนส์ไว้เฉยๆนะครับสำหรับเลนส์ตัวนี้นะ เลนส์ธรรมดาราคาอยู่ประมาณสัก ร้อยสองร้อยนะครับ ไม่เกินนะครับ หรืออาจจะต่ำกว่านี้ก็มีนะครับ ซึ่งเลนส์ตัวนี้ก็จะมีเป็นตัวหนีบแบบนี้นะครับ อ่านี่ก็โทรศัพท์แถมเลนส์ macro มาหนึ่งตัวนะครับ อ่า แล้วก็ฝาครอบก็มีเขียนคำว่าเลนส์เฉยๆนะครับ ส่วนตัว aukey นะครับ มากับพร้อมแพ็กเกจแบบนี้เลยนะครับ อ่า แพ็กเกจสวยงามนะครับ ก็ใส่มาตามช่องของเลนส์เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีบริษัทนะครับใหญ่โตนะครับสำหรับในการผลิตสินค้าแบรนด์เนมแบบนี้นะครับ ก็อาจจะไม่ได้ดังในเมืองไทยนะครับ แต่ว่าอาจจะดังในต่างประเทศนะครับ ที่เขาให้มานะครับ ก็จะมีเลนส์ full screen นะครับ คล้ายๆกันเลย คล้ายๆกับตัว อ่า ตัวใหญ่นะครับ เป็น full screen wide angle นะครับ และฝาครอบก็มียี่ห้อของเขานะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันดูเลยนะครับ คุณภาพมันต่างกันแค่ไหนนะครับ เลนส์ซ้ายนะครับของ aukey นะครับ เลนส์ขวานะครับ เป็นของแบรนด์อื่นๆนะครับ เอาละครับ ผมมีนายแบบแล้วครับ เป็นตุ๊กตาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาลองที่ iPhone กล้อง iPhone มันก็สวยอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเลนส์นี้สามารถช่วยเพิ่มมุมนะครับ แล้วก็ให้ภาพนั้นสวยมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมขอลองเป็นตัวเลนส์ในแบรนด์อื่นๆนะครับ ที่ไม่ใช่ aukey นะครับ นี่นะครับสำหรับตัวไม่ถึง สองร้อย บาทนะครับ ถ้าใครเคยซื้อมาก็จะจะรู้นะครับ โอเค นี่คือเลนส์นะครับ สังเกตขอบๆใช่ไหมครับ มันจะมีขอบดำๆแบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็มันใช่ปัญหาไหม มันก็ปัญหานะครับ เพราะว่าถ้าเราแก้ปัญหาโดยการซูมเข้าไปใช่ไหมครับ มันก็จะทำให้ภาพนั้น ถ้าเป็นโทรศัพท์รุ่นต่างๆนะครับ ภาพมันก็จะแตกนะครับในการซูม ก็ถ้ารู้กันอยู่นะครับ แต่ถ้าไม่ซูมแล้วให้ภาพคุณภาพที่ดีนะครับ มันก็จะได้ภาพไม่เต็มจอแบบนี้นะครับ อ่า ซึ่งมันต่างมากกับตัวเลนส์แบรนด์เนมนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวเลนส์ตัวนี้แล้วกันนะครับ กับสำหรับ aukey นะครับ มาทดสอบกันเลย เดี๋ยวนะ ตัวนี้จะหนีบยากนิดนึง และสำหรับตัว aukey นะครับ เป็นไงครับ เต็มจอพอดีเลยนะครับ แต่ว่าต้องเล็งๆให้มันตรงๆนิดนึงนะครับ อ่า เราไม่ต้องซูม อะไรทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ได้คุณภาพภาพ ผมรู้สึกว่า ภาพมันจะชัดกว่าด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถ่าย โอเค เห็นไหมครับ สำหรับเลนส์ตัวนี้นะครับ aukey นะครับ ก็จะเป็นการทำให้มันไม่มีขอบดำนะครับ แล้วก็ได้คุณภาพภาพที่ชัดเจนนะครับ ถามว่ามันใช้แทนกันได้ไหม มันก็ใช้แทนกันได้นะครับ ซึ่งถ้าใช้ตัวที่ไม่ใช่แบรนด์เนม มันก็ต้องทำการซูมเพื่อจะไม่มีขอบสีดำนะครับ ส่วนตัว aukey นี่ก็ใส่แล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็ไม่ลดคุณภาพภาพด้วยนะครับ แต่ว่าสังเกตว่าตัวเลนส์ธรรมดานะครับ มันก็จะลดคุณภาพภาพไปด้วยนะครับ ก็ขอสรุปไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสอะไรมากก็สามารถใช้เลนส์ธรรมดาได้นะครับ ตัวละร้อย ร้อยบาทหรือไม่ถึงร้อยก็มีนะครับ อาจจะ สองสามร้อยก็มีนะครับ ซึ่ง ซึ่งตัวนี้อาจจะแพงกว่านิดหน่อยนะครับ แพงกว่าประมาณสักหลักร้อยนะครับ เพิ่มแล้วก็ได้แพ็กเกจดีๆอย่างนี้นะครับ มีแถม เอ่อ ผ้าเช็ดเลนส์กล้องให้ด้วยนะครับ ข้างในนี้นะครับ ซึ่งเลนส์ธรรมดาก็บางตัวก็ไม่ได้แถมอะไรนะครับ มีแค่ ถุงผ้านะครับที่เขาแถมมาให้นะครับ และถ้าใครสนใจนะครับ สามารถเข้าไปที่เพจได้นะครับ แล้วก็สั่งซื้อเจ้าตัวนี้ได้นะครับ aukey นะครับ มีขายอยู่นะครับ และถ้าใครยังไม่เคยดูรีวิวที่ผมได้ทำการรีวิวตัว aukey นี้เป็นฉบับเต็มนะครับ full นะครับ สามารถเข้าไปดูได้ที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัว ไอ นะครับ ก็อาทิตย์นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับ ในอาทิตย์หน้านะครับ วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ